ลุงเสมเป็นเกษตรกรเลี้ยงวัว เมื่อวัวของลุงเสมคลอดลูกออกมา ลุงเสมก็จะมีวัวเด็ก วัวเด็กใช้เวลาประมาณ สิบสอง เดือน ถึงจะโตเป็นวัววัยรุ่น ถ้าลุงเสมขายวัววัยรุ่นตอนนี้ ลุงเสมจะได้เงินมาราว สองหมื่น บาท แต่ถ้าลุงเสมขุนวัวต่อให้โตขึ้นอีกสักหนึ่งปี ลุงเสมจะขายโคขุนได้เงินเพิ่มขึ้นถึง ห้าหมื่น บาท ผลตอบแทนมากกว่าหนึ่งเท่าตัวในหนึ่งปี ลุงเสมรวยเละเลยล่ะสิเนี่ย จริงๆก็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ เพราะการเลี้ยงโคขุนเนี่ยมีความท้าทายหลายเรื่องเลยนะ เรื่องแรกคือการผสมพันธุ์วัว การผสมพันธุ์วัวเนี่ยเกษตรกรจะต้องรู้ช่วงเวลาที่วัวเป็นสัตว์นะ ซึ่งถ้าพลาดก็ต้องรอรอบต่อไปอีกตั้ง ยี่สิบเอ็ด วันน่ะนอกจากนี้ลุงเสมยังต้องออกค่าใช้จ่ายให้สัตวบาลมาช่วยผสมเทียมอีก ซึ่งต่อให้ออกเงินไปแล้ว ก็ยังต้องมาลุ้นอีกว่าจะผสมเทียมติดหรือไม่ติด ปัญหาที่สองคือเรื่องสายพันธุ์ ถึงแม้ว่าวัวของลุงเสมจะผสมพันธุ์ติด แต่ถ้าลูกวัวที่เกิดมาเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ดี จะเลี้ยงให้ดียังไง ลุงเสมก็ขายวัวไม่ได้ราคา ปัญหาต่อมาก็คือการขุนวัว การขุนวัววัยรุ่นให้เป็นโคขุนเนื้อเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่ทำกันได้ง่ายๆเลยนะ คนขุนจะต้องมีความสามารถในการคำนวณปริมาณสารอาหาร ซึ่งเกษตรกรทั่วไปอย่างลุงเสมนั้น เลี้ยงวัวแบบหากินในท้องทุ่งตามมีตามเกิดทำให้วัวขาดโปรตีนสร้างกล้ามเนื้อ และเติบโตได้ไม่เต็มที่ เมื่อการขุนมันยาก เกษตรกรส่วนใหญ่จึงขายวัววัยรุ่นให้ฟาร์มเอาไปขุนต่อ รายได้ส่วนใหญ่ก็เลยไปตกที่พ่อค้าคนกลาง แทนที่จะเป็นเกษตรกรอย่างลุงเสม งั้นลองแบบนี้ดีไหม เพื่อไทยเสนอโครงการโคขุนเงินล้าน ที่จะตั้งวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา ให้เกษตรกรอย่างลุงเสมกับคนในหมู่บ้าน เลี้ยงวัวเด็กยังไงก็ได้ ให้โตเป็นวัววัยรุ่นก่อน จากนั้นจึงขายวัววัยรุ่น มาขุนเป็นโคเนื้อที่คอกขุนรวมของชุมชนเราจะมีการจัดอบรมสัตวบาลชุมชน คอยฉีดวัคซีน ผสมเทียม และให้ความรู้เรื่องโภชนาการอาหารวัว สร้างงาน สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน ส่วนอาหารขุนวัวก็จะเป็นพืชในท้องถิ่นที่ชาวบ้านปลูก ทำให้ทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้นมา จากการปลูกพืชอาหารสัตว์ให้กับคอกขุนด้วย พอวัวลุงเสมโตเป็นโคขุนและขายออกไป ลุงเสมก็จะได้รับเงินส่วนแบ่งจากวิสาหกิจชุมชนในที่สุดนอกจากนี้เราจะส่งเสริมให้มีการผสมเทียมวัวพันธุ์ต่างประเทศ เพราะขายได้ราคาที่สูงกว่าวัวพันธุ์พื้นเมืองเป็นเท่าตัว และที่สำคัญที่สุดเลยนะ รัฐบาลจะเปิดเจรจากับต่างประเทศ ให้มีออเดอร์ซื้อโคขุนล่วงหน้า คราวนี้แหละ พอมีออเดอร์ล่วงหน้าจากรัฐบาลมาที่คอกวิสาหกิจ เกษตรกรที่ไม่มีวัว ก็จะมีหลักประกันไปกู้ธกสที่รัฐบาลอุดหนุนดอกเบี้ย ลงทุนซื้อพ่อแม่พันธุ์เพื่อผลิตวัวป้อนเข้าคอกของชุมชน เมื่อรัฐบาลเปิดตลาดเกษตรกรตามไปขาย ยังไงลุงเสมก็รวย นี่แหละครับ คือโครงการโคขุนเงินล้านโดยเพื่อไทย เราทำโครงการทดลองสำเร็จมาแล้ว และมีนายกสมาคมส่งออกโคไทยเป็นผู้ดูแลโปรเจกต์ ถ้าอยากรู้เรื่องโคขุนเงินล้านมากขึ้น ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เพื่อไทยยังมีนโยบายดีๆอีกเยอะ รอติดตามชมในคลิปหน้าได้เลย